ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะโรคบางโรคคุณสามารถป้องกันได้ แต่บางโรคก็เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด โรคทางพันธุกรรมมีอะไรบ้าง แอนตี้รวบรวมมาบอกต่อแล้วค่ะโรคทางพันธุกรรมเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เมื่อเป็นแล้วจะต้องติดตัวไปตลอดชีวิต ตัวอย่างโรคทางพันธุกรรมได้แก่ โรคดาวน์ซินโดรม ลักษณะของเด็กที่เป็นโรคนี้จะมีศีรษะค่อนข้างเล็กและแบน ตาเฉียงขึ้น ดั้งจมูกแบน ปากเล็ก อาจเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด หรือโรคลำไส้อุดตันตั้งแต่แรกเกิดค่ะ พบบ่อยเมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์เมื่อมีอายุมากโรคเอ็ดเวิร์ดซินโดรม โรคนี้ทำให้เป็นปัญญาอ่อน ปากแหว่งเพดานโหว่ นิ้วมือบิดงอและกำแน่นเข้าหากัน ปอดและระบบย่อยอาหารผิดปกติ หัวใจพิการแต่กำเนิด เด็กที่เป็นโรคนี้มักเสียชีวิตตั้งแต่อายุไม่ถึงหนึ่งขวบค่ะโรคพาทัวซินโดรม โรคนี้ทำให้เด็กมีอาการปัญญาอ่อน อวัยวะภายในพิการ และมักเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิด หรือหากมีชีวิตรอดก็จะมีอายุสั้นมากค่ะโรคแคทครายซินโดรม ผู้ป่วยโรคนี้จะมีศีรษะเล็กกว่าปกติ เกิดภาวะปัญญาอ่อน หน้ากลม ใบหูต่ำ ตาห่าง หางตาชี้ นิ้วมือสั้น เจริญเติบโตช้า เวลาร้องจะมีเสียงเหมือนแมวค่ะโรคเพรเดอร์วิลลี ผู้ป่วยโรคนี้จะมีรูปร่างอ้วนมาก มือเท้าเล็ก กินจุ มีความบกพร่องทางสติปัญญา มีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น พูดช้า รวมทั้งเป็นออทิสติกด้วยค่ะยังมีโรคอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่มีสาเหตุมาจากพันธุกรรม พรุ่งนี้แอนตี้จะนำข้อมูลมาบอกกันต่อค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ ไว้พบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.